ใบเสมาหินบ้านส้มป่อย ตั้งอยู่ที่บ้านส้มป่อย ตำบลส้มป่อย อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ บ้านส้มป่อย เป็นแหล่งโบราณคดีสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ถึงต้นสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่งตรงกับวัฒนธรรมแบบทวารวดี ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แหล่งโบราณคดีค้นพบใบเสมาหินทรายจำนวนมาก โดยบางส่วนพบที่ศาลปู่ตาประจำชุมชนบ้านส้มป่อย บางส่วนพบในเขตของชาวบ้าน บางส่วนพบอยู่นอกชุมชนติดกับลำห้วยส้มป่อย โดยมักปักรอบเนินดินเพื่อแสดงเขตศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันใบเสมาเหล่านี้ได้มีการเคลื่อนย้ายจากตำแหน่งเดิมไปมากแล้ว โดยใบเสมาทั้งหมดมีลักษณะคล้ายกลีบบัว บางใบมีการแกะสลักภาพชาดกเล่าเรื่องในใบเสมาด้วย บางใบมีขนาดสูงใหญ่กว่าตัวคน บางใบมีการแกะสลักลวดลายกระหนกผักกรูด ซึ่งรับรูปแบบศิลปกรรมจากอินเดีย รูปแบบของประติมากรรมที่ปรากฏอยู่บนใบเสมา แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลศิลปะอินเดีย สมัยคุปตะและหลังคุปตะอย่างชัดเจน ส้มป่อย ชุมชนสมัยทวารวดี ใบเสมาที่บ้านส้มป่อยและบ้านบุตามี มีพบกระจายอยู่ทั่วไปบริเวณรอบๆหมู่บ้าน ได้มีการค้นพบใบเสมาหินทรายขนาดใหญ่เป็นกลุ่มๆ ปักอยู่ทั่วไปทั้งในบริเวณตัวชุมชน และบริเวณเนินดิน และในทุ่งนา บริเวณรอบๆตัวชุมชน เสมาหินทรายที่พบในอีสานนี้ถือเป็นโบราณวัตถุที่แสดงถึงความเป็นชุมชนสมัยทวารวดี อาจกำหนดอายุอยู่ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 14 ถึงช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 16 ซึ่งเป็นเวลาที่พระพุทธศาสนาลัทธิหินยานเผยแผ่เข้ามา โดยใบเสมาเหล่านี้ใช้ปักเพื่อกำหนดเขตในการทำพิธีกรรมของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ส่วนสภาพพื้นที่ของบ้านส้มป่อยและบ้านบุตามี ตั้งอยู่ใกล้ลำน้ำชี ซึ่งห่างออกไปทางด้านทิศตะวันออก และอยู่ใกล้ลำน้ำสาขาคือลำห้วยส้มป่อยทางด้านทิศเหนือ ตำแหน่งที่ค้นพบใบเสมาที่บริเวณบ้านส้มป่อยและบ้านบุตามีแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคือ กลุ่มที่ 1 บริเวณบ้านแม่จวบ ตั้งอยู่บริเวณด้านทิศเหนือของชุมชน พบใบเสมาหินทราย 2 แผ่น แผ่นแรกมีการแกะสลักลวดลายกระหนกผักกรูดเต็มแผ่น แผ่นที่ 2 ไม่มีการแกะสลักลวดลายใดๆ จากการสัมภาษณ์ระบุว่ามีการตั้งอยู่พื้นที่เดิมไม่ได้มีการเคลื่อนย้าย ห่างจากพื้นที่ของบ้านแม่จวบออกไปทางด้านทิศเหนือประมาณ 50 เมตร เป็นที่ตั้งของศาลปู่ตา พบใบเสมาหินทรายจำนวน 6 แผ่น แผ่นแรกมีการแกะสลักลวดลายวิจิตรทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เล่าเรื่องชาดกนอกสันนิบาต โดยด้านหน้าแกะสลักเป็นรูปครุฑยุดนาคหลายตัว ด้านหลังเป็นรูปบุคคลนั่งบนหลังช้าง และลายกระหนกผักกูดเต็มแผ่น นอกจากนี้ใบเสมาทั้ง 5 แผ่นไม่มีการแกะสลักลวดลายใดๆ ใบเสมาทั้งหมดจากการสัมภาษณ์ระบุว่าถูกเคลื่อนย้ายมาจากหลังบ้านแม่จวบ และถูกนำมาจัดตั้งขึ้นใหม่ในศาลปู่ตา กลุ่มที่ 2 บริเวณศาลปู่ตา ตั้งอยู่บริเวณด้านทิศตะวันออกของชุมชน พบใบเสมาหินทรายจำนวน 15-16 แผ่น ปักรวมกัน ซึ่งเป็นการรวบรวมจากตำแหน่งเดิมมารวมกันไว้ ทุกแผ่นไม่มีการแกะสลักลวดลายใดๆ และกลุ่มที่ 3 บริเวณศาล พ่อหลวงคลัง ตั้งอยู่ภายในชุมชนบ้านบุตามี จากการสัมภาษณ์ระบุว่าเดิมเสมาหินทรายเหล่านี้ถูกขุดเจอที่บริเวณด้านทิศเหนือของชุมชน เรียกว่าท่าเกวียน เนื่องจากชุมชนได้มีการขุดลอกลำห้วย จึงได้ใช้รถแมคโฮขุดลอกดิน ได้มีการค้นพบแผ่นหินเหล่านี้ จึงได้นำอัญเชิญและนำมาปักไว้ที่ศาลตราบเท่าถึงปัจจุบัน ลักษณะของใบเสมามีอยู่ 3 แบบคือ 1. แบบแท่งหินธรรมชาติ ลักษณะเป็นแท่งหินธรรมชาติที่ไม่มีการตกแต่งลวดลายใด ๆ ให้เป็นรูปทรงที่แน่นอน แบบที่ 2 แบบแผ่นหินแบนลักษณะคล้ายใบโพหรือกลีบบัว ส่วนยอดมีลักษณะแหลมหรือโค้ง เกิดจากการถากตกแต่งก้อนหินให้เป็นรูปร่างแบน และแบบที่ 3 เป็นแบบแท่งหิน ลักษณะเป็นเสาหินที่เกิดจากการตกแต่งก้อนหินให้เป็นแท่ง หรือเป็นเหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยมบ้าง หกเหลี่ยมบ้าง หรือแปดเหลี่ยมบ้าง หรือรูปทรงกลม ส่วนปลายมีลักษณะสอบแหลมหรือสอบโค้ง ซึ่งแหล่งโบราณคดีบ้านส้มป่อยและบ้านบุตามี พบส่วนใหญ่คือรูปแบบที่ 1 และรูปแบบที่ 2 วัตถุประสงค์ของการสร้างใบเสมา คติการสร้างใบเสมาหินทรายขนาดใหญ่ เพื่อใช้เป็นสิ่งเคารพบูชา หรือทำหน้าที่แสดงเขตศักดิ์สิทธิ์ ถือเป็นเอกลักษณ์พิเศษ พบแพร่หลายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นักวิชาการบางท่านเชื่อว่าอาจสืบเนื่องมาจากวัฒนธรรมหินตั้ง ในสมัยสังคมก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับการนับถือผีบรรพบุรุษ ต่อมาเมื่อรับความเชื่อทางพระพุทธศาสนาจากภายนอกเข้ามาผสมผสาน จึงเกิดใบเสมาที่มีหน้าที่ในทางพระพุทธศาสนาในเวลาต่อมา
ตอนนี้นะครับหลังจากที่เรามาจาก แหล่งโบราณคดีชมใบเสมาที่บ้านบุตตามีนะครับ เราก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณแม่ทั้งสองท่านนะครับ มาชมที่ แหล่งโบราณคดีบ้านส้มป่อยนะครับ
หมู่ที่ 13
หมู่ที่ 13 นะครับ นับเป็นผลาบุญมากที่ว่าคุณแม่มาเจอคุณแม่ทั้งสองท่านได้พามาชมนะครับ โอ้โหลายวิจิตรพิสดารมากนะครับ สวัสดีครับ
น้อง
ขออนุญาตนะครับ
น้องอยู่
แม่จวบ อันผู้ต่อยได้จ้าพอดีมีอาจารย์เพิ่นจะ
โอ้โห วิจิตรมากนะครับขออนุญาตนะครับ
เสมา บ้านแม่จวบจ้า
จากคุณแม่ทั้งสองท่านพามาชมนะครับ แล้วก็
แม่จวบ
อนุเคราะห์จากคุณน้องนะครับ บ้านจะอยู่ในพื้นที่ของเอกชนนะครับ
ขออนุญาตมาเบิ่งอัน
ขออนุญาตนะครับ
ใบเสมาที่บ้านแม่จวบนะจ้า
นี่ ใบเสมานะครับขออนุญาตนะครับ
คนจะไม่จวบมันก็จะมาง่ายปะจ้า
ใบเสมาสมัยทวารวดีโห ผมเพิ่งเคยเห็น
เออถ่ายทุกจ้า
ใบเสมาที่มีการวาดหรือว่าแกะสลักลวดลายผักกูดที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับ นับเป็นความแปลกอันซีนของแห่งใหม่ของจังหวัดชัยภูมิมาก นี่ยิ่ง ทางบ้านนะครับ เอาสีทองมาตามที่ร่องทำให้เห็นความชัดคมของ ภาพแกะสลักนะครับ อันซีนมาก นี่อันนี้เอามาให้ชมด้านบนนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่าง เป็นกลีบบัวนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของใบเสมาสมัยทวารวดีนะครับเดี๋ยวจะพามาชมด้านหลังนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ ส่วนด้านหลังก็จะมีเป็นเกลี้ยงๆไม่มีการแกะสลักใดๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะมีสองใบนะครับ อันนี้บ้านของใครนะครับคุณแม่
บ้านของคุณแม่จวบ
บ้านของคุณแม่จวบนะครับ
แม่จวบ
พื้นที่บ้านส้มป่อย
หมู่13 ค่ะ
หมู่ 13นะครับ โอ้โห ใบเสมาที่นับตั้งแต่ผมได้มีการสำรวจเกี่ยวกับใบเสมานะใบเสมาแผ่นนี้มีความแปลกมากนะครับ ซึ่งเป็นการวาดไม่ใช่วาดขออภัยนะครับ เป็นการแกะสลักแบบลายผักกูด เต็มใบเลยครับ แต่สืบทราบมาว่าจะมีอีกแห่งหนึ่งที่เป็นอันซีนมากกว่านี้ครับ ขออนุญาตนะครับ
อันนี้เป็นบ้านส้มป่อยหมู่ที่13เขาเรียกว่าคุ้มหนองหินตั้ง เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นหนอง
ลวดลายไทยนั่นเอง หรือเราเรียกอย่างว่าลวดลายไทยนะครับ อันนี้คือต้นกำเนิดมาจากอินเดียนะครับ ในส่วนของเอกลักษณ์ของใบเสมาสมัยทวารวดีก็คือใบจะมีความหนา แล้วก็เป็นกลีบบัวนะครับ
อืม
อันนี้คือกลีบบัวซ้อนชั้นเหมือนที่ของเราตะปูของเราเลยนะครับกลีบบัวซ้อนชั้นก็คือชั้นที่1แล้วก็ชั้นที่2นะครับ
อืม อืม
ตรงกลางนะครับ ถ้าใบเสมาทั่วไปที่พบจังหวัดอื่น จะเป็นสันสถูปตรงกลาง ก็คือทำแหลมเล็กขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นสันตรงกลางเรียกว่าสถูปบางจังหวัดเช่น
อ๋อ
จังหวัดอุบลราชธานีก็ดี จังหวัดยโสธรหรือจังหวัดโคราชก็ดีบางครั้งอาจจะพบหม้อเรียกว่าหม้อปุรณคตะ หรือหม้อแห่งความอุดมสมบูรณ์
อืม อ๋อ
นะครับ จะเป็นหม้อน้ำซึ่งบางท่าน จะอธิบายว่ามันมีกลวยข้างบนด้วย นั่นก็คือประเพณีบายศรีมาจนถึงปัจจุบันนี้คือวัฒนธรรมที่หลงเหลือมาจากพันปีที่แล้ว
อืม อืม อ๋อ โอ้โห
นะครับ เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของใบเสมาสมัยทวารวดีคือมีการแกะฐานของใบเสมาให้เป็นรูปกลีบบัว
อืม
เนี่ยกลีบบัวแบบนี้ ซึ่งเราจะเจอใน
โอ้เป็นฐาน
แหล่งโบราณคดีวัดกุดโมงก็ดีเจอเยอะเลยนะครับ
อืม
แล้วก็แหล่งโบราณคดีนครกาหลงอำเภอคอนสวรรค์
อืมคอนสวรรค์จ้ะ
นะครับ แต่ผมเพิ่งสืบทราบตรงนี้ว่าไฮไลท์เลย
อืม
มีการแกะสลักแบบนี้เต็มแผ่น ซึ่งเราไม่เจอที่ไหนเลย
โอ
เราเจ้อบ้านนี้นะครับ นี่ขนลุกเลย
เป็นบุญ
นะครับ
ปิติเลย
เป็นปิติมากแล้วทำให้ผมเนี่ย ทราบแล้วผมมาสำรวจเลยแล้วเราจะเอาไปเผยแพร่ให้คน รุ่นหลังหรือว่าชาวชัยภูมิได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการภาพถ่ายทางคลิปวิดีโอก็ดีหรือภาพถ่ายที่เป็นรูปบันทึกก็ดีนะครับเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับไม่เคยเจอในลักษณะที่มีลวดลายกระหนกเต็มแผ่นแบบนี้ส่วนมากจะเป็นลายเล็กๆน้อยๆที่อยู่บริเวณฐานข้างล่าง หรืออาจจะมีภาพแกะสลักรูปบุคคลอะไรก็ดีจะไม่เต็มใบแบบนี้แต่ใบนี้และสืบทราบมาว่ามันยังมีอีกแผ่นหนึ่งในชุมชนนี้แหละที่มีลายเต็มแผ่นเลยใช่ไหมครับ
พาไปดู
หลังจากที่เราได้ชมแผ่นใบเสมานะครับสถานที่ของเมื่อกี้แล้วนะครับที่มีลวดลายกระดกผักกูดนะครับเราก็จะมาชมใบเสมาอีก แผ่นนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ๆกันนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเวลานี้เป็นเวลา 17 นาฬิกาแล้วต้องทำเวลานะครับ โอ้มีบ้านโบราณด้วย คิว มีเล้าด้วยนะครับโอ้โห
บ้านใครแม่ครับเป็นบ้านของใครทำไมถึงบ้านสวยอย่างเงี้ยนะ
เหมือนเป็นคนมีฐานะอยู่นะ
เหรอ
ครับผม
อาจารย์ชาติ
บ้านคุณชาติ
โอ้เป็นครู
ข้าราชการเนาะข้าราชการ
ครับ
เขาไปทำบ้าน
บริเวณพื้นที่แถวนี้นะครับที่มีการขุดพบใบเสมานะครับใบใหญ่มากแล้วก็มีความสวยประณีตแสดงให้เห็นว่า วิทยาการช่างที่ทำการแกะสลักเนี่ยต้องมีความรู้ความชำนาญมากกันเลยทีเดียวนะครับ
เนี่ยเราเยอะขนาด
มีเราด้วย
คนรวยสมัยก่อนด้วย
นะครับ
แต่พญาบรมปล่อยที่ท่านเสียท่านบอกบริเวณนี้ตอนนี้เป็น
แม่ท่านบอกว่าใบเสมาแผ่นนี้นะครับย้ายมาจากพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ข้ามมาบริเวณฝั่งตรงนี้
ไปดูที่หิน หนองหินตั้งเป็นมีหนองน้ำนะที่เป็นหนองหินตั้ง
อยู่ตรงไหนนะแม่
เดี๋ยวพาไปดู
โอเคครับผม
ตอนนั้นแม่ หนองน้ำมันแปลก
โอ้นึกว่ามีแผ่นเดียวมีหลายแผ่นเลย
ก็มาจากตรงนั้นเอามาจาก
อ๋อเอามาจากพื้นที่ตรงนั้นนะครับแม่
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี
อ๋อย้ายมาตำแหน่งที่ตั้งใหม่นะครับ
เพราะว่าเขา อยากเอามาไว้ที่
นะครับ เราเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่ายังไงนะครับแม่ตามที่ชาวบ้านเราเรียกนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้เลยครับเราเรียกว่ายังไงครับศาลปู่ตาของหมู่บ้านหรือยังไงครับ
ไอของย้ายน่ะเพิ่น เอิ้นไอ ศาลพระนารายณ์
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 ครับครับ
เพิ่นเข้ามาเพิ่นก็เอิ้นวางสันโลด
ครับครับ แสดงว่าใบเสมาเหล่านี้นี่ไม่ได้ตั้งอยู่ตำแหน่งเดิมเนาะมีการเคลื่อนย้ายจากฝั่งอีกตรงข้ามนะครับเนี่ยฝั่งตรงข้าม เนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้ามมาอยู่ตรงนี้
เอามาจากบ้านย้าย
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงกันอยู่หันหมด
โอเคโหแผ่นนี้มีความวิจิตรพิสดารมาก เฮ้ยมีลักษณะที่เป็นนก คล้ายๆกับครุฑ ชาดกนอกสันนิบาตหรือเปล่า ครับ นี่ รู้ความศรัทธาช่วยกันมาเราเด้อ
จะมาก็มาไม่รู้ตัวถ้าไม่มา อุ้ยเพิ่นขึ้นมาเปิดให้พวกเจ้าแท้ ยากเลย
เสียงเบากันโทรเซ่เซ่นี่เนี่ยย้ายหลกขนไก่อยู่เลย กำลังเฮ็ดกับข้าวได้ยินเสียงเรามาเนี่ย
เมื่อเช้านี้เพิ่นมา
บ่เคยว่าสิมาดอกเลย
ตอนเช้านี่เขาก็มา
ครับ
แต่ไม่เปิดนะ
พาหนะ
เว้ากับเพิ่นอยู่ดูเพิ่นก็ยืนสออยู่ขนาดนั้นบ่
โอ้ยแล้ว
อายุเท่าไหร่
อายุ30แล้วครับ
เดินทางสายนี้ให้เดินให้แน่นเดินไปให้ดีๆให้แข็งแข็ง อย่าอ่อน และอย่าปล่อยวางถ้าเดินไปข้างหน้าได้อย่างเงี้ย สุดยอดเลยลูกสุดยอดเลยพ่อให้พร เรามี ขนาดเมื่อเช้านี้เพิ่นอยากให้เฮ็ดที่อย่างเฮ็ดเพิ่นบ่มาอันนี้อย่างอันนี้ เปิดให้กว้างๆนะลูก